สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนซับหมึก ของ Epson Printer รุ่น แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือ สามหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ สองรุ่นนี้วิธีการเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ตลับเหมือนกัน ตลับจะเป็นแบบนี้นะครับขาวๆอย่างนี้ เมื่อเราแก้โปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ไม่งั้นน้ำหมึกมันจะหกล้นออกมาจากตลับนะครับ ก็ วิธีการเปลี่ยนก็หมุนมาด้านหลังครับ ครับ ก็จะเจอน็อตหนึ่งตัวนะครับ พร้อมฝาอยู่ด้านนี้ ทำการไขออกเลยครับ ฝาก็กดนิดนึงนะครับ กดทางด้านนี้ แล้วก็ดันถอยหลัง ก็จะออกแบบง่ายดาย ส่วนซับหมึกนะครับ ตลับซับหมึกก็จะมีน็อต สีเงินอยู่ข้างใต้หนึ่งตัว ถอดออกครับ จากนั้นจับเลื่อน เข้าหาตัวเองนะครับ ง่ายๆออกแล้วนะครับ แล้วก็เอาของใหม่เปลี่ยนเข้าไป หมดให้แน่นนะครับ จากนั้นก็ ใส่น็อตให้เหมือนเดิม ก็ดูเขี้ยวเล็กๆนะครับ สองข้าง เวลาใส่เข้าไปนะครับ จะมีเขี้ยวเล็กๆอยู่ กับด้านนี้นะครับ ใส่กรงร่อง แล้วก็เลื่อนเข้าไป ถ้าใส่ถูกมันจะใส่ง่ายนะครับ ขันน็อต ก็เป็นอันเสร็จนะครับ วิธีการเปลี่ยนซับหมึก ก็ไม่ยากครับ